อัจฉริยะจี้เชือดพรีมายาเลี่ยงภาษีลั่นหากตบทรัพย์คงไม่แจ้งความอัจฉริยะหอบเอกสารหลักฐานมอบให้พนักงานสอบสวนปอสตรวจสอบพรีมายาหลบเลี่ยงจ่ายภาษีหรือไม่พร้อมจี้เมใบเตยแจ้งที่มาเงินทุนร้อยล้านจดทะเบียนคลินิกเสริมความงาม วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบชก.นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเข้าพบ พันตำรวจโทปรีชาวงศ์ ละ วิวัฒน์นะครับรองผบก.สืบสวนกกสองบกสปอส เพื่อร้องขอให้ตรวจสอบบริษัทพรีมายาว่ามีการหลบเลี่ยงการจ่ายภาษีหรือไม่ โดยนำหลักฐานเอกสารเกี่ยวกับรายได้ต่างๆของกรรมการผู้จัดการและเครือข่ายพรีมายารวม สิบสอง คนมามอบให้พนักงานสอบสวนประกอบการพิจารณา นายอัจฉริยะเปิดเผยว่าต้องการให้เจ้าหน้าที่ที่ ตรวจสอบบริษัทพรีมายาของนางสาวพิษณลีตันติวิทย์หรือเมพรีมายาว่าหลบเลี่ยงการจ่ายภาษีหรือไม่เพราะรายได้จากการขายสินค้าหรือรายได้อื่นๆไม่ได้มีการโอนเข้าบัญชีของบริษัทแต่กลับโอนเข้าบัญชีส่วนตัวซึ่งสอดเจตนาเลี่ยงภาษีอีกทั้งผลประกอบการที่แสดงก็ไม่สอดคล้องกับการเสียภาษี และไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมของนางสาวพิษณลีที่มักโพสต์โชว์ในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆจึงเชื่อมั่นว่านางสาวพิษณลีและสามีแอบฟอกเงิน นอกจากนี้ยังทราบว่านางสาวพิษณลีได้ร่วมหุ้นกับใบเตยอาสยามนักร้องชื่อดังเปิดคลินิกเสริมความงามมีทุนจดทะเบียนเป็นร้อยล้าน ผมจึงอยากให้ทั้งสองช่วยออกมาชี้แจงที่มาของเงินทุนว่าเอามาจากไหนลงทุนกันคนละเท่าไหร่แต่จะไปเกี่ยวข้องกับ Forex ทรี ดี หรือไม่นั้นต้องให้ใบเตยชี้แจงนายอัจฉริยะกล่าวส่วนกระแสข่าวที่ระบุว่านายอัจฉริยะออกมาเคลื่อนไหวเพราะหวังตบทรัพย์นั้นนายอัจฉริยะกล่าวปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงเพราะหากจะทำเช่นนั้นคงไม่มาแจ้งความอีกทั้งก่อนหน้านี้เคยไปร้องตำรวจไซเบอร์ให้ตรวจสอบแล้วแต่คดีไม่คืบหน้าและหลังจากนี้จะมีการไปร้องเรียน ดังกล่าว ทางกรมสรรพากรก็เข้ามาตรวจสอบพบเครือข่ายพรีมายาเลี่ยงภาษีจริงมูลค่าหลาย ละหลายร้อยล้านซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ปอสจะต้องเรียกเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรเข้ามาร้องทุกข์และเรียกผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจงที่มาของรายได้และการเลี่ยงภาษีด้วย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่คุณอัจฉริยะไปร้องให้ทำการตรวจสอบบริษัทพรีมายาเรื่องของการเสียภาษีถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็การที่มีเงินมาลงทุนในคลินิกเสริมความงามเป็นร้อยล้านทั้งพรีมายาและคุณใบเตยเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะ มันเอาเงินมาจากไหนนะครับชี้มาชี้แจงที่มาที่ไปหรือเปล่าก็ไปร้องให้ทำการตรวจสอบไปร้องดำเนินคดีนะครับก็มีอะไรคืบหน้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ